พันตำรวจเอกภาสกร ภัยจิต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรมาบตาพุด ตำบลมาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยอง พันตำรวจโทพีรวัฒน์ วงทอง สารวัตรสืบสวน ร้อยตำรวจเอกชนุช บานทอง รองสารวัตรสืบสวน พร้อมชุดสืบสวนได้ร่วมกันจับกุมตัว นายณัชนันท์ มอส แสนทวีสุข อายุ ยี่สิบหก ปี พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นมีโอสีแดง ทะเบียน วแหวนทอทงมม้า หนึ่งห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่สีน้ำเงินขาว หมายเลขทะเบียนขอไข่วแหวนลอลิง หกแปดสี่ ระยอง รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีน้ำเงิน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน รวม สาม คัน มีนางสาวสวรรณากระโจม อายุ ยี่สิบ ปี ชาวจังหวัดระยอง เป็นผู้เสียหาย ซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นมีโอสีแดงหมายเลขทะเบียน วแหวนทอทงมม้า หนึ่งห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเคยทำงานที่โรงงานแต่ถูกให้ออกจากงาน เพราะว่าเจอพิษเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า ไม่มีงานทำจึงตระเวนเดินขโมยรถจักรยานยนต์ และจะนำไปขายต่อในราคาคันละ สามพัน บาท เงินที่ได้ก็จะนำมาซื้อยาบ้ามาเสพ เจ้าที่จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป